สวัสดีครับ จากแยกถ้ำพรรณรายนะอำเภอ ครับขึ้นทางเหนือครับ ขาเข้ากรุงเทพครับก่อนจะถึง เวียงสะก็จะถึงแยกบ้านส้องครับ สาย 41 ถนน สายเอเชียครับหมายเลข 41 เอามาฝากเพื่อนๆสำหรับคนที่ยังไม่เคยเห็นนะดูสภาพรถ ถนนของทางใต้ครับ40 กิโลนาสารอำเภอนาสารจังหวัดสุราษฎร์ ต้องถึงเวียงสะก่อน ต้องถึงบ้านส้องก่อน แล้วตัดไปก็จะเป็นนาสาร คือถนนเส้นนี้ไม่ได้ตัดผ่านไปทางอำเภอนะครับตัดยิงตรงอย่างเงี้ยครับ ถนนเส้นหลักของประเทศน่ะ เวียงสะก็ต้องเลี้ยวเข้าไปอีก นาสารก็ต้องเลี้ยวเข้าไปอีก ตรงนี้ซ่อมแซมแล้วตีเส้นแล้วด้วย นิ่มนะ16 กิโลครับเวียงสะ อัปเดตถนนก็สภาพอย่างที่เห็นครับ เริ่มง่วงนอนครับต้องหาที่พักนะครับ ที่พักก็คือในปั๊มนะ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวได้รับอันตรายครับ ขับรถมา แล้วก็ค่อยถ่ายต่อ ถ่ายเป็นคลิปต่อ ง่วงนอนนี่ไม่ดีนะครับมันอันตรายครับพี่น้อง เวียงสะอีกไม่กี่กิโลแล้วครับนี่คลองลำเพลา บ้านยูงามครับอำเภอเวียงสะแล้วครับตอนนี้นี่บ้านยูงามเข้าไปทางซ้ายมือ เนี่ยตรงเนี้ย ซ้ายมือรถเปิดไฟชิดซ้ายครับ ครับผมเวียงสะครับผม เดี๋ยวเราจะไปกิน ร้านข้าวแกงป้าเอิบ ป้าเอิบอยู่เวียงสะนะ <laughs> ร้านข้าวแกงป้าเอิบเวียงสะบ้านส้องนะร้านใหญ่ร้านยักษ์ ขวามือเขานิพันธ์นะเขานิพันธ์ นี่ฮะ เขานิพันธ์ มีวัดอยู่ด้วยครับตลาดนั้นก็มีวัดเขานิพันธ์ มีโรงเรียนด้วยครับ ต้อตำบลเขานิพันธ์ เลี้ยวขวาไป เขานิพันธ์ กดติดตามด้วยครับ